อันนี้เราอยู่ในรูทของทิฟฟานี่นะคะ ตอนทางเลือก ตอนนี้นะ คานอาจจะเข้ามาถามเราอีกทีว่า เหมือนจะมาง้อเราอะให้เรากลับไปอยู่กับคาน แต่ถ้าเราอะยืนยันว่าเราอะไม่กลับไป เราก็จะยังอยู่ในรูทของทิฟฟานี่อยู่นะคะ แต่ถ้าเผื่อเรายืนยันว่าเราจะกลับไปเนี่ย จะกลับไปตอนอนาคตต่อจากนี้นะคะหลังจากกินเสร็จ เราก็ชวนกันไปเดินดูดอกไม้นิดหน่อย แต่ทว่า เปาะแปะเปาะแปะ โอ้ ฝนตก ว้า แย่จัง งั้นเรารีบหลบฝนกันตรงนั้นก่อนนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทิป เธอคุมให้ตัวเองเถอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันจะคุมให้ตัวเองทำไม ในเมื่อฉันมีฟังก์ชันกันน้ำ และฉันก็ไม่มีทางป่วยด้วย แต่เธอนี่สิ ถ้าป่วยไปจะทำยังไง ฉันจะไม่ยอมให้เธอป่วยเด็ดขาดเลย เราสองคนวิ่งมาหลบฝนใต้โดมขนาดใหญ่ของงานเทศกาล ต่างจากคนอื่นๆที่เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน บางครอบครัวก็ช่วยกันหาถังแก้วมารองน้ำกันยกใหญ่ เป็นภาพที่ดูไปดูมาก็น่ารักดี ฉันอยากวิ่งเล่นกลางสายฝนแบบนั้นได้บ้างจัง เธอไม่เห็นหาอะไรรองน้ำบ้างหรอ พวกเราคงดูประหลาดน่าดูเลยเนาะ นั่นสิ ใครๆก็ตื่นเต้นกับน้ำฝนกัน ดีนะที่พวกนั้นมัวแต่หาอุปกรณ์มารองน้ำ ก็เลยไม่ทันได้สนใจเรานะ เออ แล้วนี่เธอหนาวไหม เห็นตัวสั่นใหญ่เลย จะป่วยไหมเนี่ย ฉันเป็นห่วงจัง มีแววว่าจะป่วยแล้วด้วยสิ ปวดหัวจังเลย ไม่ต้องห่วงสบายมากจ้ะ ไม่ป่วยหรอก แค่อากาศมันเย็นลงนิดหน่อยน่ะ หรอ งั้นค่อยยังชั่ว งั้นเราให้ฝนหยุดตกให้สนิทก่อนแล้วค่อยออกไปเนาะ จ้า เราสองคนนั่งซุกตัวกันอยู่ข้างกันในโดมอุ่นๆ อากาศเย็นสบายจัง น่านอนชะมัดเลย หลับไปแล้ว ฉันเผลอนอนหลับซบไหล่ทิฟฟานี่นานไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เล็กน้อยเล็กน้อย ฝนหยุดตกแล้วล่ะ อ่ะ นี่ฉันเผลอหลับไปเหรอเนี่ย เธอต้องเมื่อยมากมากเลยใช่ไหมทิฟ น่าอายจัง น้ำลายยืดหรือเปล่า คงจะเพลียมากนอนดึกทุกคืนเลย น้ำลาย มันคืออะไรหรอ เออ ช่างมันเถอะ ลืมไปว่าเธอไม่มีน้ำลายแล้ว หมายถึงน้ำที่หยดจากริมฝีปากเธอหรือเปล่า ถ้าหมายถึงน้ำแบบนั้น ฉันใช้ผ้าเช็ดหน้าซับให้แล้วล่ะ กรี๊ด ฉันนอนน้ำลายไหลจริงๆหรอ น่าอายสุดๆเลยอะ น่าอายยังไง ก็แค่มีน้ำไหลออกจากปากเอง มันไม่ใช่เรื่องปกติของพวกเธอหรอ เออ ก็คงงั้นละมั้ง เราเลิกสนใจเรื่องนี้กันดีกว่า งั้นเราจะไปดูตรงไหนกันต่อดี วันนี้คงไม่ได้เดินดูอะไรต่อแล้วล่ะ เพราะฝนตกทำให้พื้นดินเปียกไปหมด จะเดินไปไหนก็คงไม่สะดวก เดี๋ยวฉันเรียกยานมารับพวกเราตรงนี้กันเลยแล้วกันนะ น่าเสียดายจัง อีกนานเลยกว่าจะได้ดู ไม่เป็นไรหรอก ยังมีอีกหลายแต่ที่ที่ปลูกต้นไม้ดอกไม้สวยๆ ไว้ฉันจะพาไปใหม่นะ โอเคจ้ะ เอางั้นก็ได้ เล็กน้อย ทิฟฟานี่ อ้าว คาน นายมาทำไมเนี่ย นายมาได้ไงเนี่ย ขับยานมาน่ะสิ ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันหมายความว่า ทำไมถึงรู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่ ฮ่าฮ่า ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ฉันก็รู้ได้หมดแหละ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย แล้วยิ่งฝนตกแบบนี้ด้วย ฉันเป็นห่วง กลัวเธอจะไม่สบายไปอีก แล้วนายมาทำอะไรที่นี่ มาทวงเธอคืนไงล่ะ ว่าไงนะคาน แบบนี้ก็ได้เหรอ ฮึนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว นั่นสิทวงอะไรกัน โอ๊ย คานก็สงสารน่ะ แต่ถ้ากลับไปมันก็ไม่ได้จบแบบ happy ending อยู่ดีอะ เราขอยืนยันว่าจะไปรูททิฟฟานี่แล้วกันนะ ฉันปล่อยให้เธออยู่กับทิฟฟานี่นานเกินไปแล้ว คิดถึงจนแทบทนไม่ไหว โอ้โห ตายแล้ว คุณพี่คาน ทำไมต้องมาพูดแบบนี้ เป็นห่วงด้วย กลัวว่าเธอจะไม่ปลอดภัย ก็เลยต้องมาคุยให้รู้เรื่อง ขอบคุณนะที่มาตาม ฉันยังไม่ทันคิดอะไรออกเลยเนี่ย นี่มันเพิ่งวันเดียวเองไม่ใช่หรอ อะไรของนายเนี่ยคาน อย่ามากดดันเล็กน้อยแบบนี้นะ นี่ไม่ใช่เรื่องของเธอนะทิฟฟี่ มันเป็นเรื่องของฉันกับเล็กน้อย เธอตัดสินใจมาได้แล้วว่าจะเอายังไง โอ๊ย ไม่ล่ะคาน ฉันตัดสินใจจะอยู่กับทิพย์ ขอโทษนะทิพย์ ฉันคิดว่าฉันอยู่กับคานแล้วแฮปปี้กว่า ไม่ เอาเนี้ยล่ะ โอ๊ย สงสารคานน่ะ ตลกนะ พวกเธอเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะ แล้วไง มีกฎห้ามผู้หญิงคบกันเหรอ ฉันอยู่กับทิพย์แล้วสบายใจกว่าอยู่กับนายนี่นา เธอแน่ใจแล้วเหรอว่าเธอจะเลือกแบบนี้ จริงๆแล้ววันนี้ฉันมีเรื่องสำคัญบางอย่างจะมาบอกเธอด้วยนะ เรื่องสำคัญอะไรเหรอ เลือกฉันสิแล้วฉันจะบอก ไม่เป็นไรฉันไม่อยากรู้แล้วล่ะ ดูเหมือนเธอจะคิดมาดีแล้วสิเนี่ย อืม งั้นก็โอเค ขอให้โชคดีกับทางที่เธอเลือกก็แล้วกัน พูดจบคานก็กลับหันหลังเดินกลับไปที่ยานของตัวเอง ฉันก็ได้หวังว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ เธอพูดจริงใช่ไหมที่จะบอกว่าจะคบกับฉันน่ะ อืม พูดจริงสิ แบบไหน ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าหลังจากนี้ฉันจะอยู่กับเธอตลอดไปเลยดีไหม จะไม่ไปไหนมาไหนกับคานอีกแล้ว ดีสิ งั้นเธอมาพักที่บ้านฉันถาวรเลยนะ ไม่ต้องไปที่คาเฟ่แมวแล้ว แต่ว่าใครจะช่วยเธอทำงานล่ะ ไม่ต้องหรอก หุ่นแอนดรอยด์เยอะแยะ ฉันไม่อยากให้เธอทำงานที่คาเฟ่แล้ว พวกผู้ชายชอบมาเกาะแกะ อีกอย่างคานก็สามารถแวะมาหาได้เรื่อยๆ ฉันไม่สบายใจน่ะ อือหือ อ่ะ งั้นก็ได้จ้ะ ตามใจเธอแล้วกัน ขอบคุณมากนะ เธอน่ารักที่สุดเลย โอ้ยนี่เราได้รูปนี้นะ งั้นเรากลับกันเถอะ จ้า เราสองคนรีบเดินทางกลับไปที่บ้าน สงสารคานก็สงสาร